ไอสัตว์กูยังไม่ตายโว้ยอ่านไปเรื่อยไม่ต้องมีแฮชแท็กหรอกเฮียกูตายแล้วนี่ใช่ไหมเออกูตายแล้วเอ้าแฮชแท็กกันหน่อยก็ได้กูล้อเล่นชาลอตเมียกูนะนี่คือแฮชแท็กชาลอตเมียกูแน่นอนว่าที่ผมพิมพ์แบบนี้แสดงว่ามันต้องมีพวกที่เฮอร์มอยยังติดอยู่ในโลกการ์ตูนคือโลกสมองส่วนหนึ่งมันเข้าไปในโลกการ์ตูนแล้วมันออกมาไม่ได้นะอันนี้ผมจะเรียกว่าไงดีไอ้พวกที่สมองโดนย้ายไปอีกโลกนึงแล้วกลับมาไม่ได้แล้วนะผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจเขาด้วยนะครับโดนย้ายไปโลกอื่นทั้งที่ไม่เต็มใจหรือเต็มใจกันแน่วะเอาเถอะครับเรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่าไปอ่านคอมเมนต์กันเลยเย้พี่ครับพี่เป็นโลลิคอนหรือเปล่าครับไม่ใช่กูเป็นโอบาคอนผมชอบพี่เพราะพี่เป็นคนตลกโอ้ชอบพี่แล้วน้องมาแต่งงานกับพี่เลยไม่เจอ <laughs> ชิบหายละเกมาแต่พี่ครับ Infinite Star Torch จะมีซีซั่น3ไหมครับผมชอบมากเรื่องนี้ผมก็ชอบผมแต่ว่าเรื่องนี้ได้ออกทะเลตามหาวันพีซเรียบร้อยแล้วครับผมจบนะพี่เอารูปปกมาจากไหนอ่ะช่องคุณรอดมาถึงวันนี้ได้ยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่องผมรอดมาถึงตอนนี้ได้ยังไงนะปาฏิหาริย์นะครับเขาเรียกปาฏิหาริย์ช่องผมรอดมาถึงขนาดนี้แล้วสุดยอดเลยดีใจนะที่ช่องยังไม่โดนปิดตอนเนี้ยจับมือพวกเดียวกันชอบคนอายุมากกว่าเอ้าจับมือครับผมชาลอตกูอย่ายุ่งไอ้โรคจิตคุยอ้าวมาแจกคุยกูเฉยเลยเว้ยไอ้ที่นี่มาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วเจอคนติดอยู่ในโลกการ์ตูนใจเย็นนะพวกเราก็เลยไปช่วยแล้วเย้เย้เย้ เย้เฮียอะไรกูไปยั่วมันทำไมเนี่ยหุบปากไอ้โรคจิต น่ากลัวจุงเบยบอกให้หุบปากนะครับนี่แหละครับกรณีนี้บางครั้งอ่ะสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างเช่นตัวละครในการ์ตูน หรือไม่ก็อะไรหาเหวสักอย่างนี่แหละครับเขาสร้างมาเพื่อให้เราชื่นชอบได้นะครับใครต่างก็ชื่นชอบได้เรามีสิทธิ์ที่จะชื่นชอบ ไม่ใช่อยู่ดีเราจะชอบคนเดียวได้หรืออะไรอย่างนี้เราจะไปกีดกั้นคนอื่นชอบไม่ได้นะผมอันนี้ เลิกแต่คำนิสัยอย่างเงี้ยนะผมขอให้เลิกเถอะผมก็ชอบเหมือนกันนะแต่กีดกั้นผมเลยผมก็ชอบตัวละครตัวนี้มากชอบยังไงนะเหรอเฮ้อเดี๋ยวนี้ชาลอต มีผัวแล้วเหรอวะ ไอ้นี่ก็อีกคนไอ้เลวจะเอาชาวไปหาพงนะผมถามจริงเถอะนี่กูเลวขนาดนั้นเลยเหรอกูทำอะไรผิดวะกูไประเบิดหีแม่มึงมาเหรอเนี่ยเอาเถอะนะครับไม่เป็นไรผมให้อภัยให้นะครับถือว่าเขายังเด็กอยู่โตขึ้นเขาอาจจะคิดได้นะผมนี่อุตส่าห์คิดในแง่บวกเขาเนี่ยโตไปโตเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะครับผมนะถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแล้ว กูขอยืมตังค์หน่อยได้ไหมขอระบายนิดนึงนะไอ้พวกที่บอกว่า ไอ้ตัวนี้ของกูไอ้ตัวนี้เมียกูอย่ายุ่งนู่นนี่นั่นนะอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะถ้าเขาแหย่เล่นหรือพูดเล่นกันแต่อันนี้ถ้าจะซีเรียสขนาดนี้ โทษทีว่ะกูก็ซีเรียส
รู้เปล่ามีคนชอบเธออะ ทั้งที่เธอนอนอยู่ที่เตียงเราแท้ๆไม่ใช่เราเหรอเรานอนกันทุกคืนเลยนะ เรานอนกันทุกคืนน่ะ ไอ้นั่นมันเกี่ยวอะไรบอกก็เมียกูเมียกูกูนอนกับเธอทุกคืนนะฮะ ฮะตามหน่อยมึงไปนอนใครมาฮะ ไปนอนกับใครมาถ้าเธอไม่ยอมบอกฉันมาแล้วก็เดี๋ยวทุ่มจากโพเดียมเลย
มึงเห็นไหมเจ้านอนอยู่บนเตียงกูมึงเห็นไหมมึงกล้าบอกได้ไงว่าเป็นของมึงของกูด้วยเห็นไหมกูซื้อมาเท่าไหร่อย่าให้กูบอกนะมึงนะครับผมก็นะสิ่งที่เห็นนั่นน่ะที่ผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเพราะว่าผมไม่มีกล้องนะต้องเข้าใจแล้วก็ ที่เสียงผมต่างจากตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจไงว่าทำไมเสียงผมต่างกันเพราะว่าตอนผมถ่ายโทรศัพท์ ผมทำเสียงแบบแข็งๆอ่ะเข้าใจป่ะพอถึงตรงนี้ผมอารมณ์ดีมากทำเสียงกระดี้กระด้าหน่อยกระแดะกระแดะหน่อยนะ คงเข้าใจกันนะครับผมมีหลายเสียงเซนเซอร์โคตรเยอะนะครับต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับว่าผมอ่ะมันไม่มีรูปธรรมดาเหมือนคนอื่นเขาอ่ะคือตอนนั้นอ่ะผมไม่มีเน็ตด้วยแล้วผมจะไปหาภาพตัวอย่างได้ที่ไหนตอนที่ทำคลิป10อันดับตัวนั้นน่ะคือ10อันดับอะไรนะผู้หญิงในนะตัวละครหญิงในดวงใจผมอ่ะ แล้วผมมีแต่รูปแบบนี้ก็เลยต้องเอามาใส่แล้วก็เซ็นเซอร์เอาไว้หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าไม่เซ็นเซอร์ในช่องผมอาจจะบินได้แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นเซอร์อะไรเยอะเนี่ยเฮ้ยพอแล้วเขาไปถึงเซ็นเซอร์ภาพรู้ไม่ได้มาเซ็นเซอร์เต็มหน้าจอกู โรคจิตอ่ะทะลึ่งอ่ะผมโรคจิตอ่ะถ้าผมโรคจิตผมคงไปชักว่าวแถวมอเตอร์โชว์แล้วครับผมทะลึ่งผมยอมรับว่าผมทะลึ่งนะผมไม่ได้โรคจิต แต่ว่าไปผมแปลกนะศรีธัญญาเรียกผมว่าคนไข้อ่ะผมบ้าหรือเปล่าโอนรูปมาซะได้เดี๋ยวโอนให้ add เฟซมาดิเดี๋ยวโอนให้หมดเลยอยากได้อะไรบอกมากูมีเยอะแต่ยุ่งกับเลมได้โปรดนะผมชอบมากผมฝันถึงเลมทุกคืนเลยอันนี้เลมผมก็บอกอยู่เธออยู่อันดับท้ายๆนะผมไม่ได้ยุ่งกับเธออยู่แล้วนะแต่ว่าฝันถึงเธอทุกคืนเนี่ยแสดงว่า กรรมแบบไงดีอะ เอาเลมไปฝันเลยเหรอ เห็นหวยไหมได้เห็นหวยมาบอกผมด้วยนะแต่ละรูปเซ็นเซอร์ทำไมวะนะผมก็พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าอ่ะอันนี้จะพูดอีกทีสำหรับคนนี้นะว่าเซ็นเซอร์ถ้าผมไปเซ็นเซอร์ช่องผมก็บินเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องเซ็นเซอร์เฮ้ยมันเอาอีกแล้วน่ารักทุกตัวเลยครับผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าห้องน้ำไปทำอะไรไม่ได้ไปขัดจรวดใช่ไหมบอกผมทีพี่แกพูดได้ใจสาดนะขอบคุณครับผมเป็นคนพูดตรงๆนะผมไม่ชอบพูดอ้อมๆนะผม พยายามพูดให้คนเขาเข้าใจง่ายๆอ่ะผมกลัวเสียงผมมันน่ากลัวตรงไหนวะไอ้นี่ก็เข้ามาตอกย้ำกูอีกใช่เสียงก็ยิ่งเหมือนคนหื่นๆยังไงอย่างนั้นฮะเสียงผมหื่นขนาดนั้นเลยเหรองั้นลองดัดให้มันไม่หื่นดีกว่าอันดับหนึ่งของผมโทกะจากเรื่องเดอะไรแต่2 ถึง 10ก็มีนะแต่ บอกที่1ไว้ก่อนนะอันนี้ผมไม่ว่านะจะมาคอมเมนต์บอกที่1ของใครของมันก็ได้ครับผมไม่ว่าผมอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยชอบตัวละครอะไรกันบ้างนะอันนี้ผมไม่ว่านะใครจะว่าน้องเรียกร้องความสนใจอยากได้ top เมนต์อะไรอย่างงี้ผมไม่ว่าผมไม่ได้ว่านะผมจะเม้นบอกว่าผมชอบตัวนี้ตัวนี้ที่1ตัวนี้ที่2หรือว่าชอบตัวละครเดียวกันบอกได้ผมไม่ว่านะผมอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนชอบตัวอะไรกันบ้างนะครับ ผมเหรอเป็นกันเองครับไม่ว่าอะไรครับเน้นๆไปเหอะผมไม่ว่าหรอกนะผมไม่กัดผมไม่ใช่หมา นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับสาเหตุที่ผมหายไปนานแสนนานเนี่ยก็เพราะว่าการบ้านเยอะนะครับผมแล้วก็ติด ธุระนิดหน่อยที่ทำให้ผมกลับบ้านไปทำคลิปไม่ทันนะครับผม นะตอนนี้ผมก็กลับมาทำคลิปได้แล้วนะคาดว่าจะลงให้บ่อยขึ้นนะสัปดาห์หนึ่งก็เอาประมาณ2คลิปไปได้ไหม หรือ2คลิปไม่ได้ก็เอาสัก3ก็ได้นะผมเดี๋ยว3คลิปก็ได้ต้องดูว่าผมว่างตอนไหนนะผมสำหรับตอนนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม เนาะถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำอ๋อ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 